สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์ไออีกแล้วนะคะ วันนี้เซลล์ไอจะนำรถ Fortuner นะคะ Fortuner ที่ทุกคนตามหานะคะ เป็นรถแบบครอบครัวนะจ๊ะ ประเภท PPV นะจ๊ะ วันนี้เราจะมานำเสนอสำหรับลูกค้านะคะที่ชอบ Fortuner และตามหา Fortuner อยู่เนาะโอเค รถ 2 ตัวนี้นะคะ เป็นรถปีเดียวกันนะคะ เป็นรถปีเดียวกัน รุ่นเดียวกันด้วยนะจ๊ะ ส่วนข้างหน้าของเรานะคะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะจ๊ะ3ขีดดันโลโก้ Toyota แบบนี้เลยนะจ๊ะ ส่วนไฟหน้าของเรานะจ๊ะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะจ๊ะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่แบบนี้เลยนะคะ ล้อของเรามีเปลี่ยนยางใหม่ให้แล้วนะคะ4เส้นนะจ๊ะ แล้วก็แม็กสวยๆแบบนี้เลยนะ 12 ก้านนะคะ มีบันไดพร้อมข้างมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็กระจกของเราเป็นตัวสีเดียวกันกับตัวรถ แล้วก็มีไฟเลี้ยวมานะคะ อันต่อมาข้างๆรถคันนี้รุ่นเดียวกันปีเดียวกันปี 2016 เช่นเดียวกันนะคะ เราจะไปดูกันที่ตัวข้างหลังนะ ตัวข้างหลังของ Fortuner นะคะ ก็มีไฟ LED แบบนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็มีไฟดวงที่ 3 เพิ่มเข้ามา มีเนี่ยโครเมียมแบบนี้นะจ๊ะ Fortuner และเปิดแบบระบบไฟฟ้าด้วย เก๋ไก่สไลเดอร์มาก นี่มาแบบกว้างๆขวางแบบนี้เลยนะคะ สามารถพับเบาะได้นั่งได้นอนได้นะคะ กว้างขวางแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้ว ปิดง่ายๆ ปิดง่ายๆแบบนี้เลย โอเค เราจะพาไปดูข้างใน ข้างในตัวรถของเรานะจ๊ะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะจ๊ะ เป็นเกียร์อัตโนมัติเนาะมีมาพร้อมกับปุ่มpower นะคะ ปุ่ม power เนาะแล้วก็ eco mode นะจ๊ะ จอกว้างๆแบบนี้เลยนะ เป็นจอ LED นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะ โทรศัพท์ได้ มีโหมดให้เลือกมากมายนะคะ แล้วก็เบาะที่สำคัญเป็นเบาะหนังด้วยนะคะ ดูแลทำความสะอาดง่าย รอบคันเป็นระบบไฟฟ้ากันเลยทีเดียว มีลำโพงติดไปเลยนะคะ จุๆ4ตัวเลยนะคะ4ตัว4ประตู โอเค ไป เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องเครื่อง มาดูห้องเครื่องกันนะจ๊ะ โอเค ห้องเครื่องของเรานะจ๊ะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็มีรับประกันด้วยว่ารถของเรานะคะไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีน้ำท่วมและไม่มีตัดต่อนะจ๊ะและที่สำคัญยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินด้วยนะคะ24 ชั่วโมงด้วยนะจ๊ะ1 ปี โอเคขออนุญาตปิดห้องเครื่องก่อน ดังๆชัดเจน โอเคนะถ้าใครสนใจนะจ๊ะอยากจะรู้เรทราคากันแล้วใช่ไหมราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 900,000 กว่าบาทโทษทีค่ะอยู่ที่ 900,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะคุณพี่ค่ะถ้าใครสนใจเนาะกดติดตาม Facebook Fanpage หรือสนใจอยากจะจองกับน้องอุ้ยอ้ายนะคะโทรมาได้ที่ 0986828738 นะคะจองกับน้องอุ้ยอ้ายวันนี้ติดกล้องหน้าให้ฟรีด้วยนะจ๊ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ทำไมต้องเลือกซื้อรถมือสองกับบริษัทสมชายคาร์เซ็นเตอร์ เพราะเรามีรถให้เลือกกว่า 300คันเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรี และส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านทั่วไทย เรามีศูนย์ซ่อมมาตรฐานครบวงจรพร้อมช่างผู้เชี่ยวชาญ รถทุกคันทดลองขับฟรี เปิดให้บริการมากกว่า 40 ปี รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย